สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ผมจะทำไว้สำหรับ คนที่เพิ่งมาเล่น psp ครั้งแรกนะครับ คือคนที่แบบไม่เคยจับเลย สำหรับ <coughs> ใครที่รู้แล้ว หรือเซียนแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับ ผมทำให้สำหรับคนที่ มือใหม่จริงๆอ่ะ คือน้องๆหรือเพื่อนๆที่ ต้องการนะครับ สนใจอยากจะลองเล่น psp เนี่ย แล้ว งง งงว่า เครื่องแปลงกับเครื่องไม่แปลงเนี่ย มันคือยังไง มันต่างกันยังไงนะครับ มา มันก็มีจุดต่างอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับ เอาเครื่องที่เดิมๆก่อน เครื่องเดิมๆเนี่ย psp เดิมๆนะครับ เรื่อง System Software อะไรเนี่ย เราจะไม่พูดถึง เอาแบบ ภาษาบ้านๆเลย คือ เครื่องเดิมๆ เดิมๆเนี่ย มันจะเข้ามาไม่มีเกมแบบนี้ครับ เกมแบบนี้จะไม่มีเลย จะไม่ขึ้นเลย มันจะมีแค่ตรงนี้ นี่ จะมีแค่เซฟ จะมีแค่เซฟอยู่ เซฟมันจะอยู่ในเมมของเรา ที่เสียบไว้ที่เครื่อง อันนี้คือเซฟเกมที่เราเล่นไว้ นี่ครับ วิธีเราจะเล่นเกมนะครับ เครื่องเดิมๆเนี่ย คือนี่ ช่อง ยู เอ็ม ดี นี่ครับ แล้วก็ ตลับเกม หรือ แผ่นเกมมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผม ปรับกล้องใหม่ก่อน มันชิดไป อ่า มาต่อครับ นี่ เดิมๆเลย เราจะต้องใส่ แผ่นมันตรงนี้ ก็คือแผ่น ยู เอ็ม ดี เนี่ยครับ แผ่น ยู เอ็ม ดี แผ่น ยู เอ็ม ดี ทุกวันนี้ก็หาง่ายนะครับ ตามกลุ่มเกมเก่า หรือกลุ่มผมก็มี สำหรับ psp โดยเฉพาะ psp แล้วก็พวก พี เอส Vita ครับ พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ พี เอส Vita psp ในกลุ่มก็มีคนมาลงขายอยู่ นี่ครับ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ นี่แหละครับ คือแผ่น ยู เอ็ม ดี psp เนี่ยมันจะมีแผ่น ยู เอ็ม ดี สำหรับดูหนังด้วยนะ แต่ส่วนมากจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่ก็อังกฤษ อังกฤษก็หายาก ส่วนมากจะเจอแต่ภาษาญี่ปุ่น นี่ครับ วิธีเล่นเราจะต้องใส่เข้าไปนี้ แล้วก็ปิด ส่วนการตั้งค่านะครับ มันตั้งค่าได้ ให้ใส่แผ่นแล้วก็เปิดเกมเลยก็ได้ หรือใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็รอแบบนี้ก่อน ให้มันขึ้นแค่นี้ นะครับ เครื่องเดิมๆ จะเล่นได้ทีละเกมแบบนี้ คือต้องใส่แผ่น แล้วก็ถ้าเกมที่ใส่ไปแล้ว กดเข้าไปเล่นไม่ได้ ขึ้นให้อัปเดตก็คือ ซอฟต์แวร์ในเครื่องเรามันต่ำเกินไป เราต้องกดอัปเดตตรงนี้ นี่เป็นซอฟต์แวร์ที่ติดมากับแผ่นมัน เราต้องอัปเดตเป็น หกจุดสองศูนย์ ก่อน พออัปเดตเสร็จเราก็จะเล่นเกมของมันได้ นะครับ เครื่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้ ส่วนอื่นก็จะเหมือนเครื่องแปลง ส่วนอื่นนะ ส่วนอื่นก็จะเหมือนเครื่องแปลงละ เพราะมามันมีจุดต่างกันอยู่ที่เราเล่นเกมนี่แหละ แล้วก็นี่ครับ ตัวเล่นหนัง ถ้าเราใส่แผ่นหนัง ผมก็ไม่เคยใส่แผ่นหนังเหมือนกัน ว่าจะลองสั่งมาอยู่ มันจะน่ามันน่าจะขึ้นตรงวิดีโอนี่เนี่ย ถ้าใส่แผ่นหนังเข้าไปอะ ไอ้ psp เนี่ยมันเล่นเล่นหนังได้ ส่วนเกมมันน่าจะขึ้นที่เดิมเนี่ย ตรงรูปเกมเนี่ย หนังน่าจะมาขึ้นที่วิดีโอ เดี๋ยวว่าจะลองสั่งแผ่นมาดู ว่ามันจะขึ้นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ส่วนอันนี้ แผ่นเพลงมันก็น่าจะมาขึ้นที่มิวสิกนี่แหละครับ มันจะมีแผ่นเพลงด้วยนะ แผ่นเพลงก็ภาษาญี่ปุ่นนะเหมือนเดิม ญี่ปุ่นมั่งอังกฤษมั่ง ส่วนกล้อง กล้องมันจะต้องมีอุปกรณ์เสริมครับ เสียบอยู่ข้างบนเนี่ย นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับเครื่องเดิมนะ เล่นเกมก็ต้องใส่ทีละแผ่น ต่อไปก็จะเป็นเครื่องแปลงละ เครื่องแปลงเนี่ย เราจะลงเกม ไว้ในเมม ซึ่งเมมที่ใช้เนี่ยก็ จะให้ดีนะ หกสิบสี่จิกเนี่ยกำลังดี สามสิบสอง น้อยไป หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดจิกก็เยอะไปครับ มันจะเลือกเกมยาก เล่นจริงๆก็ไม่หมดหรอก นี่ครับ เครื่องแปลง เครื่องแปลงรูปเมมมันจะขึ้นมาแบบนี้ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ตามที่ให้ดูตั้งแต่แรกๆเลย เนี่ยที่ให้ดูตอนแรกอะ เกมมันจะมาอยู่นี่ ข้อดีของเครื่องแปลงนะครับ คือหัวอ่าน จะไม่ต้องทำงานหนัก หรืออีกกรณีหนึ่ง เครื่องเดิมๆ ที่เล่นมา นานมากจนหัวอ่านมัน เริ่มเสียและไม่ทำงาน เราก็ตัดหัวอ่านทิ้งไปเลยครับ มาแปลงเครื่องเล่นในเมมแทน นี่ครับ ข้อดีของการใช้เครื่องแปลง แต่มันก็มีบางเกมนะครับที่ เอาลงมาในเมมเนี่ยไม่ค่อยดี อาจจะมีค้างบ้าง อย่างเช่นเกมรถแข่งเนี่ย ถนนแม่งไม่โหลด ถนนมันโหลด มันไม่ยอมโหลดถนนนะ แล้วก็ มาตรงนี้ วิดีโอเนี่ย วิดีโอนี่ก็แปลงจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำไป ก็แปลงไฟล์มาเก็บไว้ได้ ลงมาที่วิดีโอของ psp เนี่ย เป็นไฟล์หนังเนี่ยครับ ไฟล์หนัง ไฟล์เพลงก็จะอยู่นี่ เพลงนี่ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่าเพลงมันจะเป็น เอ็ม พี สาม ลงได้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เคยลงเหมือนกันเพลง หนังพอแปลงเสร็จก็กดเข้าไปได้ครับ อันนี้ สองพันสิบสอง นะ เสียงมันเบาไอ้เรื่องเนี้ย ต้องต่อลำโพงออกมา เนี่ยครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับเครื่องแปลง แล้วก็เครื่องแปลงตอนเนี้ย เครื่องแปลงตอนนี้ มัน พัฒนามาน่าจะ ถึงจุดสูงสุดของมันแล้วมั้ง คือ แปลงเป็น หกจุดหกหนึ่ง Pro C เนี่ย เวลาเราถอดแบต ถอดแบตออกเกมมันจะไม่หายนะ คือพอเราใส่แบตเข้าไปเนี่ย เกมมันก็จะกลับขึ้นมาเลย ไม่เหมือนพวก แปลงในยุคแรกๆ สมัย psp เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว สมัยนั้นน่ะ ตัวแปลง มันยังทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เวลาเราดับเครื่องแบบชัตดาวน์ไปเลย เปิดมาเกมจะหาย หรือถ้าเราถอดแบตออกเกมก็จะหาย เราจะต้องไปรันก่อน รัน รันอะไรสักอย่างเนี่ยครับ รัน รันเฮน รันอะไรเนี่ย รันเพื่อเรียก เรียกเกมขึ้นมา แต่ตอนนี้เราไม่ต้องรันอะไรแล้วครับ คือแปลงไปเสร็จ มันก็จะขึ้นมาเลย เนี่ยเราไม่ต้องรันอะไรเลย นะครับ นี่เดี๋ยวจะปิดแบบชัตดาวน์เลยนะ กดแช่ครับ กดแช่จนมันดับแล้วก็ละ อันนี้คือปิดเครื่องแบบจริงๆ แต่ อย่าไปปิดแบบนี้นานๆนะครับ เพราะว่า มัน เสี่ยง เสี่ยงเราจะลืมเอามาชาร์จแบต psp เนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งนานๆจนแบตมันแห้งไปเลยอะ ไม่มีไฟเลย เดี๋ยวมันจะพาเครื่องเสียด้วย เพราะว่าในเครื่องเนี่ยมันมีถ่านไบออสอยู่ ถ้าถ่านไบออสหมด ไม่มีไฟ มันจะชาร์จแบตไม่เข้า มันจะขึ้นเนี่ยโลโก้โซนี่นะครับ ถ้าชัตดาวน์ อ่า นี่ครับ เกมไม่หายเห็นไหม เกมยังอยู่ วิธีลงเกมก็ง่ายๆ ลงผ่านโทรศัพท์ก็ได้ ใช้คอมก็ได้ครับ ครับ ความแตกต่างก็มีประมาณนี้ ตามที่บอกไป แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ